วันนี้นะครับแวะมาชิลกันที่ลากูน่าคาเฟ่บางแสน มาได้2ทางนะครับ มาทางเลียบหาดวอนนภาก็ได้ หรือว่าจะมาทางถนนสุขุมวิท เลยหนองมนมานิดนึงก็เลี้ยวขวาตรงแยกไฟแดงนะครับ ทางที่จะไปพัทยา ในร้านก็จะตกแต่งเป็นสไตล์บาหลีนะครับ มีที่นั่งชิลหลายโซน ก็จะมีคาเฟ่ด้วย ขายอาหารเครื่องดื่มของทานเล่นทุกชนิด ช่วงเย็นๆก็จะมีเครื่องดื่มเป็นแอลกอฮอล์เป็นค็อกเทล หลากหลายมากครับที่นี่บรรยากาศดี แนะนำให้มาไวหน่อยนะครับ ถ้าจะได้เลือกที่นั่งดีๆ มาก่อน5โมงก็ดีทนร้อนนิดนึง แต่ช่วงเวลาที่พีคที่สุดวิวสวยที่สุดก็น่าจะเป็นช่วง5โมงเย็นถึง6โมงครึ่งตอนเย็นเนี่ยครับพระอาทิตย์กำลังจะตก สีจะสวย ท้องฟ้าจะสวยมาก มีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมากครับที่ร้านนี้ อาหารเครื่องดื่มก็ไม่แรงนะครับ ราคาปกติ เนี่ยครับช่วงเย็นๆหน่อย หลัง5โมงนี่ก็ลูกค้าก็จะเข้ามากันเต็ม มาดูวิวพระอาทิตย์ตก ลากูน่าคาเฟ่บางแสน ก่อนกลับกทมนะครับ แวะมาชิมอาหารซีฟู้ดที่อ่างศิลานิดนึง ร้านนี้แนะนำเลยครับ ร้านชายทะเล ที่จอดรถเยอะครับ ไม่ต้องไปจอดริมถนน ภายในตัวร้านก็มีคาเฟ่ด้วยนะครับ โปร่งเย็นสบาย ร้านนี้ตั้งโต๊ะไม่ชิดนะครับ ไม่แออัด อาหารสดใหม่อร่อย มีให้เลือกเยอะนะครับที่นี่ วิวดีบรรยากาศดีครับ ร้านชายทะเล อ่างศิลา